สวัสดีเกรซผดผื่นกวนใจเธออีกแล้วงั้นเหรอ สวัสดีแมรี่ เธอพร้อมสำหรับการสอบเคมีหรือยัง โอ้ทีน่าเธอมาทันเวลาเรียนนะไม่ต้องกังวลนะ สวัสดีตอนเช้าลินดา โอ้เธอกำลังจะจามละ เอาล่ะสาวๆ พวกเธอพร้อมสำหรับการทดสอบวิทยาศาสตร์กันหรือยังนะ คาบเรียนจะเริ่มแล้ว เร็วเข้า โอ้ไม่นะ ใครทำแบบนี้กับพวกเธอกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดการคนทำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงนะ เกรซไม่ต้องร้องไห้สีเธอคอย support เธอดีนะ โอ้ พวกอันธพาลมานี่แล้วล่ะ พวกเธอหัวเราะอะไรกัน นี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ สาวๆไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกเขาจะได้รู้ว่าพวกเขากำลังแหยมกับใครอยู่ ใช่แล้ว รีบวิ่งเข้าห้องเรียนก่อนจะถูกลงโทษเร็วเข้า โอ้แล้วตอนนี้พวกเราจะเข้าเรียนได้ยังไงอะ สาวๆมีแสงอะไรออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ของพวกเธอด้วย มันคืออะไรล่ะ น่าสงสัยจัง แต่เราต้องลองจับดู น่ากลัวจังเลยอะแล้วอะไรรอเราอยู่กันนะ โอ้ว้าวสาวๆ มือของพวกเธอ มันกำลังเรืองแสงล่ะ โอ้ แล้วสีหายไปไหนหมดแล้วอะ สาวๆ ดูแขนของเราสิ มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้เรามีพลังวิเศษงั้นเหรอ โอ้ดูเหมือนว่าจะใช่นะ ตอนนี้เราเป็นแม่มดแล้วล่ะ ใช่แล้ว โอ้ พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะ ขอ5 นาทีก็พอ โอ้กินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ อะไรเนี่ย นี่มันโทรศัพท์ของฉัน ไฟไหม้อยู่ ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรอ อ๋อ ใช่แล้ว สวัสดีแมรี่ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหม ฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอ ทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิ ฉันอยากนอนต่อ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โห ทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ย ฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆ ฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้น ทีน่า เธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดู10 เต็ม 10นะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผลแผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลยเห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกันฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากเหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะ แต่ว่า ฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละ และฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วยฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วยเป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมดใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสก์ของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็เอาถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสก์ด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เอออะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสก์จมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเหมือนไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย สันฉันสบายดี โอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วยเอาและตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าวฉันสวยขึ้นแล้วล่ะดูไรที่ติ สาวๆพวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลยสวยมากๆ ฉันอยากแต่งหน้าแบบสดใสนะ โอ้พลังแห่งไฟมันอยากช่วยฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ มันลองกันเลยแต่งตาเป็นรูปเพิง โอ้ว้าวมันดูเลิศมากเลย มาเพิ่มความแวววาวอีกสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วใส่ลงไปเลย ฉันมีพลังแห่งไฟฉันต้องดูส่องแสงสว่าง ใช่แล้วสีทองเหมาะกับฉันมาก ฉันขอส่งจุ๊บให้ทุกคนเลย สีฟ้าเหมาะกับตาของฉันมากเลยอะ life hack ช่วยได้เสมอเลย แม้แต่การแต่งหน้าแบบนี้ตาฉันสวยจังเลย จากนั้นมาเพิ่มความแวววาวให้กับริมฝีปากกันเถอะ สวยมาก ฉันเข้าใจแล้วพลังแห่งน้ำต้องการช่วยฉันในการแต่งหน้านี่เอง ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะใช่แล้วฉันต้องการเจลแบบนี้แหละ แล้วก็ glitter เพิ่มความแวววาว ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ voila มันกลายเป็นเจลเริ่มสวยๆเข้ากับอายแชโดว์ของฉันเลยล่ะ ฉันดูน่าทึ่งมาก ทุกคนต้องหมดสติเพราะความงามของฉันแน่นอน ไฮไลท์สีเขียวช่วยทำให้ผิวของฉันดูเปล่งปลั่งได้ละ ดีขึ้นเยอะเลยแต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อใช่แล้วขนตาไง มาเพิ่มขนตาแน่นๆให้กับขนตาธรรมชาติของฉันกันเถอะ โอ้ว้าวมันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันมีความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ดอกเดซี่สวยจังเลยฉันยังขาดมันในการแต่งหน้าของฉันแน่ๆโอ้ดูสิฉันมีรูปกาบเป็นดอกเดซี่ละ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันรักเธอ แล้วก็ทาลิปสติกด้วยนะเข้ากับอายแชโดว์สีเขียวของฉันมากๆเลย โอ้ฉันนี่มันเกินต้านฉันจะพิชิตโลก แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ โอ้พลังแห่งลมน่าจะช่วยฉันได้ ฉันอยากวาดตาสวยๆให้ความรู้สึกถึงลมนะ โอ้ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเป็นการแต่งตาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนนี้มาเพิ่มไข่มุกกันหน่อยดีกว่า มันดูอ่อนโยนเหมือนฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของฉัน เสร็จแล้วล่ะดวงตาของฉันดูสวยมากไปกันต่อเลย ว้าวสาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะนี่แหละ10 เต็ม 10โอ้ผมของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยอะ ฉันเข้าใจเธอนะเพื่อนฉันยุ่งกับผมมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีหวีไหนที่ช่วยฉันได้เลย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ไอเดีย ผมมันดูแย่มากแต่พลังแห่งลมมาช่วยฉันแก้ไขมันได้แน่นอน เป็นไงล่ะ ตอนนี้ล่ะคนละเรื่องเลย ทรงผมฉันสวยมากเข้ากับลุคของฉันสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง อ๋อ แล้วก็ไอเดีย ฉันใช้ไข่มุกในการแต่งหน้าไปแล้ว แต่ถ้าแต่งผมด้วยล่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหม ทุกคนต้องเหลียวมองแน่ๆ หมุนไว้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย ดูสิน่ารักมาก โอ้คริสตัล น่ารักจังเลย จะได้ใช้มันด้วย ทรงผมฉันจะดูอลังการยิ่งขึ้น ดูสิ แต่ว่ามาเพิ่มคริสตัลกันอีกหน่อยเถอะ ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเจ้าหญิงในงานเต้นรำนะ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้ใช่ผมของฉันมันแย่มากเลยโดยเฉพาะหลังจากลมแรงๆของเกรซเนี่ย โอ้ พลังแห่งไฟ มาลองกันดูเลย โอ้ว้าว มันเป็นทรงผมที่ร้อนแรงมากเลย ผมร้อนเข้ากับฉันมากเลยล่ะ และผมของฉันก็เป็นสีแดงด้วย แน่นอนว่าฉันคือสาวแห่งไฟไง สวยจังไม่อะไรดีไปกว่านี้แล้ว เอาที่คาดผมต้องเข้ากับภาพลักษณ์ที่ร้อนแรงของฉันแน่นอน ผมของฉันมันยุ่งมากเลย แล้วจะทำผมทรงไหนดีนะ โอ้ พลังแห่งน้ำมันจะช่วยฉันเหมือนทุกครั้งเลย น้ำเป็นองค์ประกอบของฉันเอง เพราะงั้นฉันไว้ใจมันเต็มที่ ว้าว ทรงผมแบบเปียก งั้นมาเพิ่มโบกันสักหน่อยเถอะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ฉันดูสวยแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไปดูทีน่ากันดีกว่า โอ้ มันกัดสองข้างให้กับฉันเลยอะใช่แล้วฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น มาม้วนผมของฉันกันเถอะ และฉันมีพลังของพืชพันธุ์ด้วย ฉันเลยอยากได้ป่าสวยๆบนหัวของฉัน ใช่แล้ว ใช่จริงๆ นี่แหละฉันต้องการเห็น แต่อยู่ในหัวทุกคนด้วยนะ ทรงผมของฉันต้องดีที่สุดอย่างแน่นอน เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ใกล้เสร็จแล้วล่ะ และก็ พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องจัดทรงให้สวยงามเท่านั้น บิดผมไว้อย่างนี้ แต่ยังขาดอะไรไปอีกอยู่นะ พลังแห่งพืชพันธุ์ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทรงผมของฉันกันเถอะ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เป็นดอกไม้ที่สวยงามและน่ารักจริงๆ ทีน่าเธอดูน่าทึ่งมาก แมรี่เธอสวยเกินต้าน ลินดาผมของเธอก็ร้อนแรงมาก เกรซส่วนของเธอนั้นอ่อนโยนมากจริงๆ สาวๆ ตอนนี้พวกเธอต้องเปลี่ยนจากชุดนอนเป็นชุดสวยๆนะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันมีชุดเดรสสีแดงสุดปังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่นะ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่มันดูเรียบง่ายเกินไป ทำไมฉันต้องการชุดเดรสล่ะ ในเมื่อฉันสามารถทำเสื้อและก็กระโปรงได้ สุดยอด แต่ยังขาดบางอย่างไปอยู่นะ จริงด้วย ฉันต้องเพิ่มพลังนิดหน่อยละ ว้าว นี่สิคนละเรื่องเลย ฉันชอบลายนี้นะ ส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้า ต่างหูที่ลุกเป็นไฟ และก็จี้ด้วย เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าธาตุของฉันคือไฟ ร้อนแรงมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว ฮะ ฉันจะใส่อะไรดีนะ มันใช้ไม่ได้เลย อ๋อ ไอเดีย ฉันจะตัดเสื้อผ้าด้วยตัวเองล่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เข้ากับการแต่งหน้าของฉันเลยชุดนี้นะพลังแห่งพืชพันธุ์ เธอช่วยฉันให้มันสำเร็จได้ไหม ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันดูเหมือนทุ่งดอกไม้เลยละ เพิ่มต่างหูสวยๆด้วย จี้สร้อย และก็รองเท้าสีชมพูสดใส ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงแห่งพืชพันธุ์ไหมล่ะ ฉันคิดว่า 100% เลย มันดูน่าเบื่อ โอ้ ฉันนึกไอเดียที่ยอดเยี่ยมได้แล้วล่ะ พลังแห่งน้ำจะช่วยฉันสร้างชุดที่ไม่เหมือนใครได้ และไม่มีใครหาแบบนี้ได้แน่นอน ฉันต้องการเสื้อธรรมดาแบบนี้ และก็เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการย้อมสีมัน และมันง่ายมากเลยนะ เราแค่ต้องบิดเสื้อแล้วก็มัดด้วยหนังยางแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงในน้ำที่มีสีที่เราต้องการ แต่ในกรณีของฉันก็คือมันคือสีฟ้า แน่นอนคือสีโปรดของฉันเอง ดูสิทุกอย่างมันสวยมากเลย ตอนนี้มาใส่รองเท้าสวยๆ ต่างหูสีฟ้า แล้วก็สร้อยคอกันเถอะ สำหรับฉันแล้วทุกอย่างมันดูเข้ากันมากเลย ฉันสวยจังเลยลุคใหม่ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันคิดว่าไม่มีใครเปลี่ยนลุคได้ดีเท่าฉันแล้วล่ะ ฉันจะตัดเย็บเอง ฉันรวบรวมความโปร่งสบายไว้ ความเบา ความเก๋ไก๋ของฉันไว้ด้วยกัน หรือว่าจะไม่ได้อะ มันไม่ได้ผลนะ โอ้ใช่แล้วฉันพลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้แน่นอน ว้าว มันออกมาดีกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย นี่คือชุดที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ ตอนนี้ก็มาเพิ่มเครื่องประดับด้วยกันเถอะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ฉันดูวิเศษมากเลย โอ้ว้าว ทีน่าคือพลังแห่งพืชพันธุ์ เธอน่ารักมากเลย ลินดาพลังแห่งไฟ เธอดูวิเศษจริงๆ แมรี่คือพลังแห่งน้ำ เธอดูน่าทึ่งมาก และเกรซพลังแห่งลม เธอช่างงดงาม สาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลยนะ หนุ่มๆกำลังคลั่งไคล้กับความงามของพวกเธอ และสาวๆก็อิจฉายังไงล่ะฮะใช่ใช่ใช่แล้วพวกเธอคือเด็กเนิร์ดมาก่อน แต่ตอนนี้พวกเธอเป็นราชินีแห่งความงามแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ สาวๆพวกเธอชนะใจพวกเขาได้แล้ว พวกเธอดูสวย โอ้ยอะไรกันเนี่ย เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้น subscribe ช่อง Multi Do จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้ และกดไลค์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย